สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ น้ำตาลจากช่อง YouTube Luxury GN และเพจ Facebook รถยนต์ MG by น้ำตาลรวมถึงเพจ MG นครหลวงบางนากม 13 ค่ะ จุดเด่นของ MG4 X Power นะคะ อย่างแรกเลย สีอย่างเป็นทางการเรียกว่า Premium Matte Green ค่ะ MG4 X Power เป็นรถยนต์ขับเคลื่อน 4 ล้อ มาพร้อมขุมกำลัง 435 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 600 นิวตันเมตร อัตราการเร่ง 0ถึง100ค่ะ0 0ถึง100 นะ อยู่เพียงแค่ 3.8 วินาทีเท่านั้นค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 18 นิ้ว ยางเป็น Bridgestone Turanza มาพร้อมกับน้องคาลิปเปอร์เบรกสีส้มหรือน้องมะม่วงนั่นเอง และจานเบรกขนาดใหญ่ที่ระบายความร้อนได้ดี มั่นใจในการใช้งานได้เลยค่ะ มาดูภายในกันค่ะ เบาะเป็นแบบ Alcantara นะคะ มีราวจับมาให้ 3 จุดนะคะ และรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay ค่ะ มีระบบ iSmart ที่ใช้งานสั่งการผ่านด้วยเสียงและด้วยแอปพลิเคชันค่ะ มาในส่วนของความจุแบตเตอรี่นะคะ อยู่ที่ 64 กิโลวัตต์ค่ะ วิ่งได้ 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งค่ะ รองรับนะคะ การชาร์จ DC หรือ Supercharge นะคะ อยู่ที่ 140 กิโลวัตต์ค่ะ คุณลูกค้าที่ชอบความเร็ว ความแรงและระบบความปลอดภัยนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,119,900 บาทค่ะ Performance เทียบเท่ากับรถยนต์ซุปเปอร์คาร์เลยนะคะนำรับจองนะคะ ขั้นต่ำเพียง 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อตามช่องทางนี้นะคะ ID Line นะคะ น้ำตาล 0916 ค่ะ และเบอร์โทร 0902693765 นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจนะคะ จะโทรเข้ามาหรือ add ไลน์เข้ามาก็ได้รวมถึง inbox เข้ามาทางเพจของน้ำได้เลยค่ะ